กว่าจะมาเป็นแปลงผักยกสูงแบบนี้ มีวิธีทำอย่างไรบ้าง มาค่ะ มาชมของสวนผักหลังบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวสวนผักหลังบ้านนะคะ หลังจากคลิปก่อนที่เราทำแปลงเสร็จเรียบร้อย แล้วก็วางเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำขาแปลงค่ะเพื่อนๆ โดยขาแปลงพวกเราก็จะใช้อิฐแล้วก็ใช้ปูนก่อขึ้นให้ติดกันแบบนี้เลยนะคะ ที่พวกเราเลือกใช้ขาอิฐแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะได้มารองรับน้ำหนักเมื่อเวลาที่เรานำดินลงค่ะ ก่ออิฐเสร็จเรียบร้อย รอให้ตากแห้ง วันต่อมาพวกเราก็ไปหากระเบื้องเก่ากันค่ะ เพื่อที่จะมารองแปลง เมื่อได้อุปกรณ์ครบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ในการรองแปลงนะคะ ก็ต้องใช้เหล็กกล่อง 1 นิ้วค่ะ พาดกลางเลยค่ะเพื่อนๆ โดย 1 แปลงก็จะใช้เหล็ก 2 เส้นนะคะ เพื่อที่จะเวลาวางกระเบื้องเขาจะแข็งแรงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นำกระเบื้องนะคะมาวางซ้อนกันทีละแผ่นนะคะ ไล่ไปจนสุดแปลงเลยค่ะ กระเบื้องรองแปลงนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นลอนคู่หรือลอนเล็กก็ได้ค่ะ ตามสะดวกที่เราหาได้ในพื้นที่นะคะ การปลูกผักจำเป็นที่จะต้องทำโรงเรือนไหม ก็ไม่จำเป็นค่ะ จำเป็นแค่ในช่วงยามฤดูฝน แต่หลังจากที่ไม่มีฤดูฝนเราก็สามารถปลูกได้นะคะ และการปลูกผักนะคะ เราก็เริ่มได้จากพื้นที่น้อย ปลูกในถุงกระถางก็ได้เช่นกันค่ะ หากปลูกไปปลูกมา เรามีตลาดรองรับ เริ่มขยับขยาย เราก็ค่อยทำเป็นโรงเรือน หรือจะทำแปลงเหมือนกับพวกเราก็ได้นะคะ พอรองกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางสวนก็จะใช้สแลนเบอร์ 80 นะคะนำมารอง ใช้เชือกแล้วก็เข็มเย็บกระสอบแบบนี้นะคะ มาเย็บให้แน่น เพราะว่าเวลาที่เรานำดินลงนะคะ เขาก็จะไม่ลื่นไหลไปไหนค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ให้นำดินหมักที่มีอายุหมักนาน 1-2 เดือนมาลงก็พร้อมปลูกได้แล้วค่ะ